คุณเคยสงสัยไหมครับว่า น้ำที่เราดื่ม น้ำที่เราใช้และเห็นอยู่ทุกวันนั้น มีความสำคัญและมีบทบาทอย่างไรในโลกของเรา น้ำไม่เพียงแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเราเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของเราด้วย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความมหัศจรรย์ของน้ำ ตั้งแต่ระดับโลก ประเทศไทย ไปจนถึงการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดน่าน ที่นำนวัตกรรมมาช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อย่างน่าทึ่ง น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก โดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผิวโลกถูกปกคลุมด้วยน้ำ ซึ่งน้ำจืดคิดเป็นเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำทั้งหมดเท่านั้นเอง นอกจากนี้น้ำยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ การเกษตร อุตสาหกรรม และการใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแม่น้ำลำคลอง และแหล่งน้ำธรรมชาติมากมาย ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ และเหมาะสมสำหรับการเกษตรกรรม และการดำรงชีวิตของประชาชน มีแม่น้ำที่สำคัญของประเทศแบ่งออกเป็น ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำ และจัดได้ว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มาจากแม่น้ำน่าน จังหวัดน่านตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย และมีแม่น้ำน่านเป็นแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่าน เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงการเกษตร การดำรงชีวิตของชาวน่าน นอกจากนี้ จังหวัดน่านยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติ และน้ำตกที่สวยงาม จังหวัดน่านได้นำนวัตกรรมดินซีเมนต์เข้ามาสร้างเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็ก โดยการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เพื่อการหน่วงดักกักชะลอน้ำไว้ในพื้นที่ ซึ่งนวัตกรรมนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของน้ำ และช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในจังหวัดน่าน ฝายแกนดินซีเมนต์เป็นการผสมผสานระหว่างดินและซีเมนต์ ทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงและความทนทาน สามารถกักเก็บน้ำได้ดี ช่วยในการกระจายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
หกเจ็ดเนี่ยเข้มที่สุดเลยนะคือดัชนีภัยแล้งบ่งชี้ว่าประเทศไทยเจอแล้งสุดขั้วในอดีตที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะ
นอกจากนวัตกรรมดินซีเมนต์แล้ว จังหวัดน่านยังได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในการสำรวจและการจัดเก็บข้อมูลแหล่งน้ำของชุมชน
น้ำมันจะลงที่นะครับ อ่ามันจะช่วยเรื่องน้ำมันจะช่วยเรื่องการ
เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนและตัดสินใจ
เพาะ อ่าได้รับความอนุเคราะห์ตรงนี้ที่ว่า ดอยที่ผิวน้ำถ้ามีน้ำไอ้วัตถุน้ำในพื้นที่มันดูแล
ด้านการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่ กระบวนการนี้เริ่มจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และการหนุนเสริมจากสถาบันการศึกษา ได้แก่ สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และพระสงฆ์
ของงานสาธารณสงเคราะห์งานด้านการศึกษา
ความร่วมมือนี้ทำให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้น น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ และระดับภูมิภาค การดูแลรักษาและใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน เป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้และให้ความสำคัญ เพราะนอกจากจะเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังช่วยให้ชุมชนท้องถิ่น สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย เรามาช่วยกันดูแลรักษาและใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีความรับผิดชอบ เพื่อให้แหล่งน้ำธรรมชาติเหล่านี้คงอยู่ให้ลูกหลานของเราในอนาคต แล้วคุณล่ะ เคยคิดไหมว่าเราเองจะมีส่วนในการรักษาน้ำได้อย่างไร อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ต่อไป ที่จะนำเสนอวิธีการและนวัตกรรมใหม่ๆในการดูแลรักษาทรัพยากรน้ำที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ